อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ สองร้อยห้าสิบหก ขุมทรัพย์ นี้เป็นอาสนะที่สานจากก้านอ่อนของต้นคุณ ผ่านการกัดเซาะของสายน้ำเป็นเวลาเนิ่นนาน ความวิเศษไม่เคยสลายหายไป สามารถทำให้คนจิตใจสงบมีผลดีต่อการหยั่งรู้เป็นวัตถุล้ำค่าชิ้นหนึ่ง มีคนตะโกนเสียงดังแล้วพุ่งมาข้างหน้า ร้องเรียกเหล่าวีรชนมาแย่งชิงพร้อมกัน เมื่อวาจานี้เปล่งออกมาฝูงชนก็สะเทือนขวัญเฮโลกันไปข้างหน้า ต้นคุณคือสิ่งใดมันถือกำเนิดในแผ่นดิน ทวยเทพนำมันสู่สวรรค์เป็นสะพานเชื่อมฟ้าดินเชื่อมมนุษย์กับสวรรค์ บนเกาะมีประตูบานหนึ่งสายธารวิเศษไหลออกมาจากตรงนั้น ไม้ผุดท่อนหนึ่งพาดขวางทางออกนั่นก็คือก้านไม้คุณ เคยเป็นเหตุให้เหล่าวีรชนแย่งชิงกันอยู่นานโข แต่ผลไม่มีผู้ใดสามารถทลายเข้าไปในบานประตูได้ และบัดนี้มีอาสนะผืนหนึ่งปรากฏขึ้นที่นี่ ถูกถักทอเป็นวัตถุล้ำค่าด้วยความตั้งใจ ย่อมทำให้คนใจสั่นยิ่งกว่าเดิม นี้เป็นไม้วิเศษขนานแท้สามารถเชื่อมต่อดินแดนเทวสถิตเข้าใกล้บ่อเกิดแห่งเต๋า มันมีประโยชน์ต่อการบำเพ็ญอย่างไม่สิ้นสุด เป็นของล้ำค่าที่ประมาณค่าไม่ได้ คนกลุ่มหนึ่งพุ่งมาเคล็ดวิชาล้ำค่านานาชนิดลอยขึ้น เจิดจ้าไปทั่วทั่วเมนที่แห่งนี้ สือห้าวัตโกนเสียงดังจิตสังหารซัดศาสตร์ชักดาบหักเล่มหนึ่งออกมา ใช้วงแหวนวิเศษที่แปลงกายจากสิบถ้ำสวรรค์กระตุ้นมัน เมื่อสิ้นเสียงวิ้งก็กลายเป็นแสงดำทะมึนหนึ่งเส้น กวาดไปข้างหน้า เวลานี้ทุกอย่างไร้เสียงสิ้นเสียงอึกกระทึกครึกโครมและไม่มีลำแสงพร่าตาเช่นกัน มีเพียงแสงสีดำบดบังสรรพสิ่ง ราวกับเวลาหยุดชะงักท้องนภาถูกทำลายหนึ่งเสี้ยววินาทีสั้นๆ แต่เสมือนนานแสนนาน ทุกสิ่งหยุดนิ่ง จากนั้นจึงเกิดเสียงดังแผ่วเบาในท้ายที่สุด อาวุธล้ำค่ามากมาย แตกระแหงจากนั้นระเบิดกลางอากาศต่างกลายเป็นผุยผงทั้งสิ้น ขณะเดียวกัน อักขระเหล่านั้นก็ถูกทำลายอับแสงลงอย่างรวดเร็ว พรึบ ร่างกายท่อนบนของคนกลุ่มหนึ่งแยกออกจากท่อนล่าง ถูกฟันสันหลังขาดล้มลงบนพื้นดิน เสียชีวิตอยู่ที่นี่ อะไรน่ะ ฝูงชนอกสั่นขวัญแขวน แม้แต่ผู้สูงศักดิ์ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็น่าถอดสี เหล่าวีรชนตายจนสิ้นดีภายในหนึ่งการโจมตี พลังการต่อสู้ของชายหนุ่มคนนี้แข็งแกร่งเหลือเกิน น่าตกใจอยู่ไม่น้อยเลย แสงสว่างกระพริบเจิดจ้าดั่งแสงอาทิตย์ยามอรุณรุ่ง อาสนะเขียวแวววาวหายลับไปในถุงหยินหยางของสือห้าว ถูกเขาเก็บไปเสียแล้ว นี่เป็นอาสนะที่สานจากก้านของต้นคุณนั่งจัดสมาธิบำเพ็ญตนอยู่บนนี้ในวันหลัง เมื่อคิดว่าจะต้องมีข้อดีมากมายเป็นแน่ทำให้เขาหน้าชื่นตาบานทว่าอารมณ์ของเหล่าวีรชนกลับไม่ได้ดีปานนั้น อาสนะที่คุณเผิงเคยนั่งหาใช่ของธรรมดาเป็นวัตถุล้ำค่าขนาดแท้ ไม่แน่ว่าอาจมีวิชาของมันบางส่วนหลงเหลืออยู่ก็เป็นได้ ในชั่ววินาทีนี้เองแจกันหยกใบนั้นก็ถูกคนเก็บไปโต๊ะหินว่างเปล่าผู้คนตีอกชกหัว วัตถุล้ำค่าสองชิ้นถูกผู้อื่นได้ไปครองแล้ว สือห้าวเดินออกไปข้างนอกมือถือดาบหักสีดำจดจ้องขุนนางกษัตริย์หลายท่าน อีกทั้งผู้สูงศักดิ์ที่เคยประมือกับเขาเขาออกจากที่นี่อย่างไม่มีผู้ใดขัดขวางถ้ำสวรรค์แห่งนี้กว้างใหญ่อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ห้อมล้อมด้วยกลิ่นอายล้ำค่า สิ่งมีชีวิตเป็นฝูงปรากฏกายเสาะหาตามแต่ละถ้ำหินค้นหาเคล็ดวิชาล้ำค่าคุณเผิง แสวงหาวัตถุล้ำค่าแห่งฟ้าดิน ที่นี่มากด้วยของวิเศษของใช้ประจำวันของคุณเผิงล้วนเป็นศาสตราวุธ อีกทั้งยังยิ่งใหญ่ทำให้ผู้คนเปี่ยมด้วยความปรารถนา ตั้งแต่โคมไฟเทพเจ้าสาดแสง แจกันหยกก็มองเห็นได้ว่าคุณเผิงบรรพการหาได้ใส่ใจแม้แต่นิดวางมันไว้ตรงนั้นอย่างไม่ยี่แหระ เป็นเหตุให้แต่ละคนต่างเลือดเดือดพล่านฮึกเหิมไม่หยุดค้นหาทั่วทุกหนแห่ง เป็นไปตามคาดเวลาต่อมาก็มีคนได้วัตถุล้ำค่าไปอีกแม้จะไม่ใช่ศาสตราวุธที่เลื่องชื่อมากนักแต่หากนำออกไปยังโลกภายนอกก็ก่อความครึกโครมได้เช่นกัน ในที่สุดก็มีเสียงเจียวจ้าวลอยมาอีกหนอึกกระทึกยิ่งกว่าก่อนหน้านี้เสียอีก จุดลึกของถ้ำเทวสถิตแว่วเสียงต่อสู้ดูเดือดมาไม่ว่าจะเป็นขุนนางกษัตริย์แห่งหนึ่งดินแดนหรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆต่างก็เหาะขึ้นพากันพุ่งเข้าไปข้างใน ลานหลอมอาวุธหลังสือห้าวตามมาที่นี่ก็เห็นศิลาแผ่นหนึ่งด้านบนสลักอักษรโบราณไว้เช่นนี้เขาก็ตะลึงโดยพลันสุดท้ายก็รู้ว่าใยผู้คนจึงแข่นฆ่าสังหารกันอย่างดุเดือดที่นี่ นี่เป็นสถานที่ซึ่งคุณเผิงใช้หลอมอาวุธล้ำค่าหรือ มีลำแสงลอยล่องอยู่เบื้องหน้าไอมงคลเข้มข้นจนน่าตกใจ นอกจากนี้ยังมีสระน้ำเย็น ไอเย็นทิ่มแทงกระดูกเย็นเยือกจนเนื้อหนังและกระดูกแทบปริแตกตั้งแต่ระยะไกล เป็นอาวุธล้ำค่าจริงเสียด้วยอยู่ในสระนั่นมีคนอุทานด้วยความตกใจ มีแสงวิเศษหลายเส้นกำลังกระพริบกลางสระดั่งมีปลากำลังแหวกว่าย เมื่อเพ่งมองกลับเป็นใบดาบเจดีย์วิจิตรเป็นต้น นี้เป็นแบบจำลองขั้นแรกเท่านั้นยังไม่ได้ปลูกเสกแต่อย่างใด แม้สิ่งเหล่านี้จะเป็นแบบจำลองทั้งหมด แต่ก็มีชีวิตแล้วล้วนเป็นศาสตราวุธที่สืบทอดมาตั้งแต่ครั้งบรรพกาล คนมากมายร้องเอะอะทนไม่ไหวอีกต่อไป ตื่นเต้นจนตัวสั่นเตรียมจะกระโจนลงไปในสระ จะพบเจออาวุธเหล่านี้ในโลกภายนอกได้อย่างไร ไม่ต้องคิดให้มาก ความต่างก็เป็นอาวุธที่หลอมจากวัสดุชั้นยอด ยากจะพบเจอสักคราในโลกมนุษย์ มันทำให้คนคลุ้มคลั่ง สวรรค์ใบดาบนั่นเป็นเหล็กกระดูกมังกร วัสดุชั้นวิเศษในตำนาน ถูกตีเป็นใบดาบเป็นวัตถุวิเศษที่ประมาณค่าไม่ได้ หลังจากมีคนมองใบดาบในสระน้ำเย็นออก แล้วก็สีหน้าเปลี่ยนทันที อุทานเสียงหลง นั่นเป็นวัตถุล้ำค่าขนาดแท้ไม่อาจใช้มูลค่าไปประเมินค่าของมัน ตามตำนานกล่าวว่าเหล็กกระดูกมังกรเป็นโลหะที่ก่อตัวจากมังกรที่สิ้นชีพในเหมืองโลหะ ได้ชื่อว่าเป็นวัสดุล้ำค่าชั้นยอด เมื่อเติมชิ้นเล็กๆลงไปในอาวุธก็เพียงพอจะกลายเป็นวัตถุล้ำค่าได้ บัดนี้อย่าว่าแต่คนอื่นเลย แม้แต่กษัตริย์และขุนนางรวมไปถึงเจ้าสำนักต่างก็ตาร้อนแล้ว ลงมือกันเป็นเผ่าวันเพื่อจะแย่งชิงขึ้นมา และผู้สูงศักดิ์ก็ปรากฏตัวทันทีทันใด สำหรับพวกเขาแล้วแบบจำลองนี้เป็นวัตถุวิเศษในอุดมคติ สามารถใช้ใจไปปลูกเสกประสานเป็นหนึ่งเดียวกับตนอย่างแท้จริง ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อผ่านการอาบชำระเป็นเวลายาวนาน ชีวิตของสิ่งของเหล่านี้จะแข็งแกร่งอย่างยิ่ง เมื่อก่อเป็นรูปร่างมันจะเป็นศาสตราวุธที่แข็งแกร่งอย่างยิ่งยวด สังหาร ผู้คนกรูกันไปข้างหน้ายิ่งกว่านั้นคือมีคนกระโดดไปยังสระน้ำเย็น หมายอยากพุ่งเข้าไปงมหา อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่ากลัวเกิดขึ้นแล้ว เพียงเข้าใกล้สระน้ำเย็นไอเย็นก็ลอยขึ้น คนหลายสิบชีวิตถูกความแช่แข็งจากนั้นล้มลงบนพื้นแตกออกเป็นเสี่ยงเสี่ยง ฝูงชนขนลุกขนชันสระน้ำเย็นนี้ช่างน่าตกใจใหญ่จึงเป็นเช่นนี้ นี่ไม่ใช่เพียงปัญหาเรื่องอุณหภูมิเท่านั้น จะต้องมีพลังวิเศษสิงอยู่เป็นแน่แท้ ไป เจ้าสำนักผู้หนึ่งตะโกนเสียงดัง เพียงสะบัดแขนเสื้อแสงวิเศษก็โหมซัดไอเย็นถูกทำลายจนสลายไป เขาใช้เคล็ดวิชาล้ำค่าโจมตีสระน้ำเย็นด้วยอยากงมศาสตราวุธขึ้นมาชิ้นหนึ่ง แต่ทว่าเมื่ออักขระตกลงไปในสระน้ำเย็นก็มอดดับไม่เกิดประสิทธิผลแต่อย่างใด ทั้งยังเกิดเสียงดังตูมในชั่วประเดี๋ยวหลังจากเงียบสงัด คลื่นลูกหนึ่งพุ่งขึ้นซัดไปยังตำแหน่งที่เขาอยู่ เจ้าสำนักผู้นี้รีบถอยหลังคนนับสิบกว่าชีวิตรอบกาย เขาร้องโหยหวน ถูกแช่แข็งบัดนั้นทันที กลายเป็นรูปแกะสลักน้ำแข็งเนื้อหนังแตกระแหงต่างก็สิ้นลมหายใจแล้ว นี่เป็นเหมือนกับจุดลึกของหุบน้ำแข็ง มีพลังวิเศษปุถุชนบุกเข้าไปได้ยากมาก ยากจะได้มันมา ฝูงชนสายหน้า ทันใดนั้นมีคนเคลื่อนไหวแล้วกระโดดขึ้น แล้วพุ่งลงไปในสระน้ำเย็น ไม่เกรงกลัวแม้แต่นิด มัวซางทายาทแห่งเทพเจ้าทะเลผู้นั้นนั่นเอง เขาสะเทือนจนเกิดแสงสีทอง มือถือง้าวศึกแล้วก้าวเดิน มุ่งหน้าไปหาใบดาบเล่มนั้น หมายเก็บมันมาเป็นของตน ทว่าศาสตราวุธในสระน้ำเย็นต่างก็มีวิญญาณ แหวกว่ายดั่งมัจฉาหลบซ่อนอย่างรวดเร็วไม่ให้โอกาสเขา ของดีนี่นา เด็กเหลือขอยืนน้ำลายไหลบนริมฝั่ง เขานำถุงหยินหยางออกมาทันที เมื่อเปิดออกแล้วปล่อยแสงสว่างเป็นสายสายอยากเก็บมันมาให้หมดให้สิ้น เสียงน้ำไหลเชี่ยว สายน้ำเย็นในสระพุ่งขึ้นไหลกราดมาทางนี้อย่างมืดฟ้ามัวดิน อาวุธล้ำค่าไม่ขึ้นมา แต่สระน้ำวิเศษน่ากลัวนั่นโจมตีมาแล้ว ฝูงชนตกใจจนวิญญาณแทบหลุดออกจากร่าง หันหลังแล้วหนีทันที เจ้าเด็กเหลือขอคนนี้แม่งน่าชังเหลือเกิน ไม่ดูตาม้าตาเรือแบบนี้จะตายได้ ผู้คนต่างก็สาปแช่งกันเกลียวกราบ สือห้าวเปียกไปทั้งตัวเมื่อถูกแช่แข็งเขาก็ใช้แรงสะเทือนน้ำแข็งก็แหลกละเอียดทันที ถุงหยินหยางไม่อาจเก็บศาสตราวุธเหล่านั้นมาได้ ฝูงชนมองดูอย่างขนพองสยองเกล้าอยู่ไกลๆเจ้าเด็กนี้น่ากลัวเสียจริง ไม่เกรงกลัวสระน้ำเย็น ต๋อม ละอองน้ำกระเด็นฮาน เทียนชายหนุ่มเผ่า ปลาเปลว เพลิงกระโดดลงไปในสระน้ำเย็นเช่นกัน ขณะเดียวกันผู้สูงศักดิ์ทั้งหลายก็เคลื่อนไหวแล้ว พุ่งลงไปในสระน้ำเย็นไปแย่งชิงอาวุธล้ำค่า ของแบบนี้แม้แต่ผู้สูงศักดิ์ก็นั่งไม่ติดแล้ว ย่อมควรค่าแก่การต่อสู้เอาเป็นเอาตาย หากได้มันมาใช้ความตั้งใจปลูกเสกอย่างระมัดระวัง ต้องกลายเป็นของวิเศษได้แน่ ของข้าของข้าของข้าคนเดียวทั้งหมด เด็กเหลือขอเอะอะโวยวายสุดท้ายก็กระโจนลงไปพุ่งเข้าใส่อาวุธจำลองเหล่านั้นแล้วเริ่มไล่ล่า เมื่อสิ่งมีชีวิตบนบกที่อยู่ไกลๆมองเห็นฉากนี้หัวใจก็กระตุกไปที โดยเฉพาะคนที่รู้นิสัยของเขาเป็นอย่างดีเหล่านั้น เช่นหวินซีที่ได้ยินประโยคนั้นก็รู้สึกปวดหัวขึ้นมาบ้าง เด็กอำมหิตนี่จะสำแดงเดชอีกแล้ว เป็นไปตามคาดผู้ที่เคราะห์ร้ายก่อน ใครอื่นก็คือสิ่งมีชีวิตเลือดบริสุทธิ์ตัวหนึ่งปะทะกับเด็กเหลือขอ แย่งชิงเจดีย์ล้ำค่าองค์หนึ่งกับเขา สู้รบปรบมือเพียงไม่นานก็ถูกโจมตีจนลอยออกมากระอักเลือดคำใหญ่แทบจะเสียชีวิต นี่เป็นถึงสิ่งมีชีวิตเลือดบริสุทธิ์ทั้งยังเจริญวัยแล้ว อายุ ยี่สิบ กว่าปีกำลังเป็นช่วงวัยฉกรรจ์ที่จะพุ่งทะยาน มองเย้ยหนึ่งดินแดน ปรากฏว่าเกือบจะถูกโจมตีจนตายเช่นนี้ ทันใดนั้น สิ่งมีชีวิตในสระน้ำเย็นก็พุ่งเข้าใส่สือห้าวในเวลาเดียวกัน ปิดล้อมเข้าไว้พร้อมกัน ช่วงชิงเจดีย์ล้ำค่าที่วิจิตรและสว่างไสว ซึ่งอยู่ใกล้เขาองค์นั้น สวรรค์นั่นเป็นเจดีย์วิเศษที่สร้างจากดินก่อนสร้างโลก เมื่อเทียบกับใบดาบที่ตีจากเหล็กกระดูกมังกรเล่มนั้นแล้ว มันล้ำค่ากว่าหลายเท่ามีน้อยในโลกมนุษย์ ชายชราผู้หนึ่งอุทานอยู่บนฝั่ง ดินก่อนสร้างโลกแม้จะถูกเรียกว่าดินแต่เป็นวัตถุวิเศษอย่างแท้จริง เมื่อเทและหลอมเป็นอาวุธล้ำค่า มันแข็งแรงทนทานอย่างไม่อาจทำลายได้ ทั้งยังมีอักขระในยุคก่อนสร้างโลกบางส่วนประทับอยู่ภายใน ไม่กล่าวถึงสิ่งอื่นเพียงอักขระก่อนสร้างโลกที่หลงเหลืออยู่น้อยนิดก็เพียงพอจะทำให้คนคลุ้มคลั่งได้ ถูกยกย่องว่าเป็นวัตถุล้ำค่าสูงสุด ตอนแรกฝูงชนไม่ได้ใส่ใจแต่เมื่อสือห้าวจะได้มันไปครอง เหล่าผู้สูงศักดิ์และสิ่งมีชีวิตจากเขาเทพเจ้า บรรพกาลจึงถูกกระตุ้นพากันแย่งชิง เจดีย์องค์นี้พิเศษยิ่งนักปัญญาแก่กล้ายิ่งเดินรอบกายสือห้าวจะกี่ครั้งก็จับตัวไม่ได้ ตอนนี้เหล่าผู้กล้าปิดล้อมโจมตีพร้อมกันทำให้สือห้าวชุลมุนยิ่งขึ้น พวกเจ้าไปตายกันให้หมด เด็กเหลือขอคลุ้มคลั่งกระตุ้นพลังวิเศษอย่างบ้าคลั่ง ถือดาบหักในมือฟาดสระน้ำเย็นลำแสงเป็นเส้นๆสู้ศึกใหญ่กับคนเหล่านี้ ตุ้ม มัวซางก็มาแล้วมือถือง้าว ศึกสีทองฟาดลงบนกะโหลกของเขา ปรากฏว่าถูกดาบหักขัดขวาง ผู้สูงศักดิ์ท่านหนึ่งคำราม อ้าปากพ่นอักขระจำนวนมาก ดังจักรวาลกว้างไกลเอ่อท่วมสือห้าว กดอัดเขาให้อยู่ใต้ล่างเจดีย์วิจิตรที่สร้างจากดินก่อนสร้างโลกจมลงใต้สระน้ำในเสี้ยววินาที หนีไปจากสือห้าวเสียแล้ว เด็กเหลือขอพิโรธจากคลุ้มคลั่งกลายเป็นบ้าระห่ำในชั่วประเดี๋ยว เปิดสิบถ้ำสวรรค์กลายเป็นวงแหวนวิเศษเจิดจ้า เขายืนอยู่ตรงกลาง แม้แต่ถ้ำสวรรค์กายเนื้อก็ปรากฏขึ้น มีแสงสว่างไหลทะลักออกมา เขาสู้รบกับคนเหล่านี้อย่างบ้าดีเดือด ทุกกระบวนท่าถูกใช้จนสิ้น เช่น สิ่งมีชีวิตเลือดบริสุทธิ์เคราะห์ร้ายตัวหนึ่ง ถูกหินตีเทพเจ้าทุบเข้าอย่างจัง สันจมูกหักเลือดออกปากออกจมูก สองปีก่อนปีศาจสาวเคยสอนเวทมนต์แก่สือห้าวหนึ่งท่อน สามารถควบคุมหินตีเทพเจ้าทำให้อานุภาพของมันเพิ่มทวีคูณ แม้แต่สิ่งมีชีวิตเลือดบริสุทธิ์ก็สามารถตีให้บาดเจ็บสาหัสได้ ผู้กล้าหนุ่มที่มาจากเขาเทพเจ้าบรรพกาลผู้นี้เจ็บปวดจนน้ำตาไหลพราก กลัดกลุ้มจนถึงขีดสุด หินตีเทพเจ้าร้องโอดโอยลอยมาทางนี้ทีลอยไปชนทางนั้นที ปรากฏว่าในชั่วพริบตาคนมากมายเคราะห์ร้าย หน้าผากของแต่ละคนหลั่งเลือดหางตาแตกใบหน้าฟกช้ำดำเขียวโมโหจนแทบทนไม่ไหว แม้แต่มั่วซางก็พลอยโดนไปด้วยมงกุฎบนหัวถูกทุบจนแตกละเอียด บัดนี้เส้นผมปล่อยสยายท่าทางจนตรอกเล็กน้อย ฝูงชนมองดูอย่างตกตะลึง หินบ้าคลั่งก้อนนั้นหยุดลงในที่สุด จมลงไปใต้สระน้ำไม่โจมตีพวกเขาอีกต่อไป ของข้าของข้าของข้าทั้งหมด หินตีเทพเจ้าโวยวายไล่ล่าเจดีย์ล้ำค่าที่สร้างจากดินก่อนสร้างโลก คิดอยากชนให้แตกแหลกลานเพื่อกินได้อย่างสะดวก เมื่อสือห้าวจมดิ่งลงมาพบว่ามันร้องโอดโอยว่าเจ็บปวดพลางชนเจดีย์กัดสุดแรงหมายกินเข้าไป เห็นได้ชัดว่าความสามารถในการเคี่ยวของมันไม่ดีพอ นี่ไม่ใช่ดินก่อนสร้างโลกบริสุทธิ์เสียแล้ว หลังกลายเป็นอาวุธจำลองแล้ว ภายในมีกฎเกณฑ์และอักขระบางส่วน ยากจะทำลาย แม้เจดีย์วิจิตรจะมีปัญญา แต่ยังไม่เกิดสิ่งที่เรียกว่าจิตวิญญาณ ผลสุดท้ายก็ถูกสือห้าวจับได้ ให้ข้าเถิดต่อไปข้าจะว่านอนสอนง่ายแน่นอน หินตีเทพเจ้าตะโกน เพราะสิ่งนี้สำคัญกับมันเหลือเกิน หากย่อยได้จริงๆ มันอาจเข้าสู่การแปรสภาพอีกครั้ง ให้ข้า ทันใดนั้นจิตอ่อนแอแต่น่ากลัวอย่างยิ่งดังขึ้นในใจสือห้าว ใครน่ะ เด็กเหลือขอตกใจนี่เป็นความหวาดกลัวครั้งแรกหลังจากที่มาถึงที่นี่ นับตั้งแต่ย่างกรายเข้ามาในทะเลต้องห้ามผืนนี้ยังไม่เคยเกรงกลัวสิ่งใดมาก่อนเลย แม้จิตนี้จะอ่อนแรง แต่กลับทำให้จิตใจสั่นสะท้าน รู้สึกเหมือนกับโลกทั้งใบจะถล่มทลาย สวรรค์จะเปิดดินแดนจะแยก อาวุธส่องแสงแวววาวชิ้นหนึ่งปรากฏแก่สายตาร่วงลงมาจากเส้นผมของเขา เป็นเจดีย์ขาวสะอาดสูงไม่ถึงหนึ่งนิ้วนั่น ตกลงบนดินก่อนสร้างโลก เจ้าหรือ สือห้าวตะลึงงันเจ้าสิ่งนี้ตอบสนองเป็นครั้งแรก อีกทั้งยังปริปากพูดแล้วเขาตกใจจนสะดุ้งหยง แลกเปลี่ยน แม้น้ำเสียงของเจดีย์กระดูกแวววาวโปร่ง แสงจะสั้นกระชับ แต่กลับไม่เผด็จการ สือห้าวไม่เข้าใจเอ่ยถามมันว่าใช้อะไรแลกเปลี่ยน เจดีย์กระดูกสูงเท่าข้อนิ้ว ส่งกระแสจิตออกมาบอกกล่าวเขา ให้โอกาสใช้มันหนึ่งครั้ง หากพบทางตันสามารถกำราบข้าศึกทั้งหลายสามารถฉีกถึงห้วงอากาศแล้วหนีไปได้ สือห้าวชะงักงันพูดง่ายๆก็คือโอกาสช่วยชีวิตหนึ่งครั้ง ตกลง สือห้าวพยักหน้าเห็นด้วยแม้อาวุธจำลองที่สร้างจากหินก่อนสร้างโลกจะดี แต่ก็ไม่สำคัญเท่าชีวิตการแลกเปลี่ยนเช่นนี้ไม่ถือว่าเสียเปรียบเพราะเขาเชื่อในความสามารถของเจดีย์กระดูกองค์นี้ นี่เป็นถึงอาวุธกระดูกที่ทำให้เทพเจ้าต้นหลิวสีหน้าเคร่งขรึมไม่อยากเอ่ยถึงเชียวนะ แควกเจดีย์น้อยสะเทือนดินก่อนสร้างโลกให้แหลกเป็นจุนทันทีจากนั้นกลืนกินชิ้นใหญ่ที่อยู่ตรงกลางลงไป พี่ใหญ่เหลือไว้ให้ข้าสักหน่อย หินตีเทพเจ้ากรีดร้องจากนั้นพุ่งกระเพลกกระเพลกไปประจบสอพอเจดีย์น้อย กรอบแกรบเจดีย์น้อยพร่างพราวหาได้ยาแสกินดินก่อนสร้างโลกไปกว่าครึ่ง สุดท้ายเหลือเศษชิ้นส่วนบางส่วนที่ไม่ได้แต่ต้องจากนั้นกลับไปบนเส้นผมของสือห้าวด้วยตัวมันเองเศษผงบางส่วนลอยลงมาจากเจดีย์กระดูกเห็นได้ชัดว่าเจดีย์น้อยย่อยดินก่อนสร้างโลกแล้ว ดูดซึมสารสำคัญบางส่วนไปแล้วได้รับเศษอักขระก่อนบรรพกาลจากนั้นก็เงียบสงัดไม่เคลื่อนไหวพี่ใหญ่ขอบใจนะหินตีเทพเจ้าเห็นเช่นนั้นก็ดีอกดีใจมันรู้ว่าอีกฝ่ายไม่มองเศษที่เหลือ มันจึงกระโดดขึ้นไปแล้วกัดอย่างบ้าคลั่งทันที หากเป็นเจดีย์ทั้งองค์มันกัดไม่ได้ แต่เศษที่เหลือไม่เป็นปัญหาสำหรับมันอย่างสิ้นเชิงมันกินอย่างตะกละตะกลามเด็กเหลือขอมองดูด้วยความอิจฉาเอ่ยถามว่าอร่อยปานนี้เชียวหรือ เขาพูดพลางยื่นมือออกไปเพื่อหยิบมาหนึ่งชิ้นหินตีเทพเจ้ากรีดร้องขึ้นมาทันทีว่าห้ามแย่งข้าเด็ดขาดของเหล่านี้เจ้ากินไม่ได้ จากนั้นมันก็รีบปกป้องอาหารอย่างรวดเร็วเขมือบลงท้องไปจนหมดสิ้น เด็กเหลือพูดอย่างขอโมโหโกรธาว่าข้าเป็นคนกินไม่เลือดแบบนั้นหรือใช่หินตีเทพเจ้าตอบอย่างตรงไปตรงมา ตุ้มทันใดนั้นฟ้าถล่มดินทลายเสียงธรรมชาติน่ากลัวแว่วมาระลอกหนึ่งประหนึ่งเปิดสวรรค์แยกแดนดินใหม่แม้แต่กลิ่นอายเลือนรางก็ปรากฏให้เห็นแล้ว สือห้าวตะลึงพรึงเพริดรีบพุ่งขึ้นให้พ้นจากสระน้ำเย็นแล้วมองไปเบื้องหน้า ถ้ำสวรรค์ข้างหน้าสว่างไสวไปทั่วบริเวณตำหนักโอฬารเปิดออกที่นั่นมีคุณเผิงตัวหนึ่งมองเย้ยฝูงชน กระจายรัศมีโชติช่วงถูกไอเลือนรางปกคลุมน่ากลัวอย่างยิ่งยวด